ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกสาม สองห้าหกสี่ นะครับวันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ลงเคสที่ หนึ่งเก้าสามเก้า นะครับเคสนี้ก็เป็นเคสที่หกของวันนี้นะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับแขวงกัลยาเขตธนบุรีนะครับหรือในซอยวัดบุพารามเนาะ อ่ะ นำโดยหลวงพ่อวัดมหานายทายิการามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ท่านสขธีรเสกวัฒนมงคลนะครับหรือพี่นิ่มกบอนะครับอดีตประธานสภาเขตจอมทองสามสมัยนะครับวันนี้ทางชมรมได้นำเพื่อนมามอบให้ คุณยายละออนะครับ อายุแปดสิบปีนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่นิ่มกล่าวแล้วนะครับ
ครับก็วันนี้ก็เป็นเคสที่หกแล้ว เราก็ได้นำแพมเพิร์สมาให้กับคุณยายไว้ใช้เพื่อเอ่อทุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือนให้กับคุณยายนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะที่เมตตาค่ะ
อ่ะ พี่อสสหน่อยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ดูแลพี่น้องชาวชุมชนวัดบุปผารามด้วยดีนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะก็อยากจะขอฝากพี่ๆนะครับที่ติดตามในเพจชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับหรือพี่ๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับพี่ๆที่บ้านท่านใดหรือว่าที่มีของที่เอ่อมีที่เป็นเตียงหรือวีลแชร์ที่ไม่ได้ใช้แล้วนี่ก็มาบริจาคให้กับชมรมได้นะครับเราก็จะเป็นสะพานบุญไปมอบให้ผู้ป่วยท่านอื่นต่อไปนะครับเรามาต่อบุญกันนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ